พวกเรากบ
หลาม
วันนี้อยู่ในช่วงกบหลามเกมมิ่งนะครับฉันเพิ่งคิดชื่อได้เมื่อกี้นะกบหลามเกมมิ่งโอ้โหชื่ออย่างเท่เลย
เท่มากเลย ฉันนี่แบบ อืม อยากที่จะเล่นเกมไปตลอดชีวิตเลย
ซึ่งช่วงนี้นะทุกคนก็จะเป็นช่วงที่แบบว่ากบหลามจะมาเล่นเกมกันนะครับและเกมที่จะเล่นในวันนี้ก็คือเกม Dead by Daylight นั่นเองฉลามนายรู้จักหรือเปล่า
ไม่ ไม่รู้จักอะ
นายขี้โม้ว่ะเมื่อคืนยังเล่นด้วยกันอยู่เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้มันจะสนุกแค่ไหนนะทุกคนแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าพวกเรานี่โคตรเซียนใช่ไหมฉลาม
ใช่
นี่วิธีการเล่นคอมแบบอย่างเท่ไม่ต้องใช้เมาส์ไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดด้วยและในตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วฉลามนี่คือตัวฉันนี่
เฮ้ย งั้นเดี๋ยวฉันเปลี่ยนตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่ ลุงหนวด เออ
โอ้โหโคตรหล่อเลยฉลามอ่ากดพร้อมได้เลยฉลามแมนเราเตรียมตัวไปหนีฆาตกรเลยดีกว่าขออย่าเจอฆาตกรโหดก็พอเราจะได้โชว์โหดให้คนดูไงนายคิดว่าพวกเราจะรอดไหมในครั้งนี้
นะแค่นี้ ฉันว่าฉันรอดอะ เออ
เฮ้ยเอาล่ะตอนนี้ฉลามเราอยู่กันในแมปสิ่งก่อสร้างชั้นใต้ดินนายอยู่ไหนฉลามฉันอยู่บนนี้คนเดียวอะ
เฮ้ย ฉันอยู่ เอ่อ ใกล้ ๆ ประตูสีแดงอะ กำลังซ่อมเครื่องอยู่ตอนนี้
ประตูสีแดงอุ้ยอุ้ยมีหมอตายโอ้โหเดี๋ยวฉันจะลงมาด้านล่างก่อนตรงนี้มีหลุมประตูสีแดงอย่างนั้นเหรอดูสิครับว่าจะเจอฆาตกรอะไร
เฮ้ยนี่อา อ้าว ไม่ใช่ อะ ฉันเจอคนแล้วคนหนึ่ง
เฮ้ยแต่ไม่ใช่ฉันใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่นาย <chuckles>
ที่นายซ่อมมันเป็นห้องเหรอหรือว่าอะไร
อ๋อ มันเป็นตรงประตูทางออกเลยน่ะ
ว้าย อุ้ย อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น?
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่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 เดเลดเดเลดโอ้โหวิ่งเลย
โอ้โฮ
วิ่งเลยโอ้ my god my fucking god แอบก่อน
เจ้าก บ เจ้ากบนายพยายามเข้านะ
มานี่ดิ
เออ
เออหนีแล้วหนีแล้วฉลามนายปั่นไฟไปเลยนะ
โอเค ฉลามกำลังซ่อมเครื่องปั่นไฟอยู่ตอนนี้
ฉันอาจจะล้มก็ได้ฉันขอแอบมันก่อนเฮ้ย
แอบแอบในตู้ไง
น่ากลัวเหลือเกิน ไอ้ตัวนี้มันหายตัวได้แล้วทุกคนขอบอกไว้ก่อนเลยเอ้ยแต่ตอนนี้ฉันรอดแล้ววะฉันหลุดแล้ววะ
เฮ้ย นี่เครื่องฉันเสร็จแล้วอะ ฉันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อโอเคเยี่ยมฉันจะไปหานายตอนนี้อะไรเดินไปก่อน
เดี๋ยวฉันนั่ง เดี๋ยวฉันนั่งยองรอนะ
นั่งยองนะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งฉันกำลังเดินไป
เฮ้ย เหมือนมัน มันใกล้ฉันเข้ามา
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะซ่อมเลยเราไม่ต้องเจอกันก็ได้
มันเหมือนมัน มัน อ้าว <giggles> นายทิ้งฉัน เออ
ฉันเจอเพื่อนเพื่อนช่วยชีวิตฉันหน่อยให้ไปรักษาก่อนนะทุกคนเราคงมีโอกาสได้เจอกันนะฉันเอ้ย
เฮ้ย เออ มันอยู่กับฉัน
นายหนีไป
มันอยู่กับฉัน
<laughs> หนีไปเลย
ตอนนี้มันกำลังไล่ฉันอยู่ ไล่แบบประกบติดชิดใกล้
<laughs> วิ่งสู่ชีวิตไม่ต้องคิดอะไรอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่อุ้ยมันมาหาพวกเราโอ้โห
อ้าว เฮ้ย แสดงว่านายก็อยู่ไม่ห่างกับฉันนี่หว่า
เฮ้ยเออน่าจะอย่างนั้นนะซ่อมต่อเลยมาไล่เพื่อน โอ๊ยมันกลับมา ไม่นะ อะไรมาเนี่ย โอ้โห
ว่าฉันว่าฉันเจอนายแล้วล่ะเจ้ากบเออ
เสียงร้องจากฉลาม
เอออ๋อจะถูกตี
โอ้ยไม่นะฉันกำลังจะเดินไปที่เครื่องเดิม
เฮ้ยถูกตีสองสอง
โอ้โหเรียบร้อยฉลามล้มแล้ว
เฮ้ยมันตีของตกด้วยอะระวังด้วยนะ
ตอนนี้ฉลามโดนห้อยนะทุกคนเป็นฉลามแดดเดียว
เออช่วย ช่วยฉันด้วยฉลามถูกตากผ้า
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันมาแล้ว อุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวตรงนี้มีไม้ หลบมาโอ้โหเพื่อนโดนเดี๋ยวฉันไปช่วยนายฉลาม
เฮ้ย
ฉันมาแล้ว
ทำไมทำไมเมื่อกี้ฉันเหมือนได้ยินเสียงตดเลยอะ <chuckles>
ใครเขาตด
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยขอหยิบเพื่อนฉันมีนี่ฮิวเร็ว
เฮ้ยหิวเลยไหมขอบใจนายมากเจ้ากบโอ้โฮ
มันมาแล้วมันมาแล้ว ฉันไปกันแหละเดี๋ยวค่อยฮิวเดี๋ยวค่อยฮิว
เออเออจะจะไปด้วยไปทางเดียวกันคนไทยไปด้วยกัน
ยืมมันนี้แล้วกันฮิว เฮ้ยมันมามันมามันมาหลบดิเพื่อนหลบหลบโอ้โหโดนตีไปหนึ่งทีไปเจ็บเจ็บจุกจุกไป
เฮ้ย
โอ้โหแล้วตอนนี้ผมก็วิ่งอยู่
โอ้มันวิ่งตามนายไปโอ้
เอ๊ะ
เฮ้ยมันตามฉันมาแล้ว <chuckles>
เสียใจด้วยนะฉลาม
เฮ้ยฉันกำลังจะล้มหมายเลขสองฉันกำลังจะล้ม
เฮ้ยฉันเห็นเงานายอยู่ตรงนี้
อาอา
ว่าไง
มารักษากันดีกว่า เฮ้ยเพื่อนอีกคนเรากำลังจะตายแล้ว
ไม่นะ เดี๋ยวค่อยชุบฉันนะโอเคไป
โอเครีบรีบไปช่วยอีกคนกัน
ไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนเรากำลังมาอย่าเพิ่งตาย เพื่อนบอกช่วยด้วย
เออเจ็บเหลือเกินเจ็บเหลือเกิน
Help me please Help me มาแล้วเพื่อนมาแล้วอย่าเพิ่งตายนะน้องสาวคนสวย
เออ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยฮิวฮิวได้นะฉันว่า
เออเออฮิวฮิวเฮ้ยเออฉันมี Borrowed Time ฉันมี
เฮ้ยเฮ้ยฮิวไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอ้าว
Borrowed Time โอเคได้ได้
อ้าว
มี Borrowed Time ให้เพื่อนอยู่ ไปทางนี้
ไปเร็วเดี๋ยวฉันกันให้
วิ่งมาทางนี้สู่ชีวิตสู่ชีวี
ไปเร็ว
เราไม่ต้องสู้มันเราวิ่งอย่างเดียว โอเค ฉีกมาทางนี้ก่อน เออ ไอเครื่องเดิมมันเสร็จหรือยังวะเนี่ย น่าจะยัง
โอ้
ตรงนี้มีอ๋อนี่ไงเครื่องเดิม
เฮ้ยฉันยังไม่ตายแต่ฉันโดนรอบสองเลยเจ้ากบ
ไม่
เออ
เราจะมาโชว์เทพกันนะฉลามไม่ได้มาโชว์กาก
เออไม่เป็นไรหรอกคนดูเขาก็คงรู้ว่าพวกเรากาก <chuckles> เฮ้ยอย่า
เพื่อนเพื่อนให้ฉันชูเพื่อนฉันมีฮิวเร็วเพื่อนออกมา เร็ว โอ้โหเพื่อนมันไม่ให้ฉันช่วยไงงั้นนายก็ตายไปเลยไอ้เพื่อน
เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนลืมเจ็บ <chuckles> นายนายไม่มีรักษาตัวเองเหรอเจ้ากบ
ไม่มีโอ้ฉันเห็นมันแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันตีระฆังมาฉลามมันนึงจะไปช่วยนายไม่ได้ว่ะ เออ
เออไม่เป็นไรฉันฉันยอมตายก็ได้เพื่อทุกคน
ไม่นะฉันจะช่วยนายจะสู่ชีวิตสู่ชีวี
ขอบใจ
มาจะมาแล้วจะช่วยเลยจะช่วยเลยนายไปนายไปเลยหนีไปหนีไป
เฮ้ย เฮ้ยฉันติดมัน ลาก่อนเจ้ากบ
เฮ้ยฉันยังไม่ตายฉันเพิ่งรอบแรกฉันเพิ่งรอบแรก
อ๋ออ๋อมันไม่ไล่ตามฉันเลยฉันนึกว่ามันไล่ตามฉันนะเนี่ย
โอเค หนีไปเลยฉลาม
หนียาวๆเลย
อ๋ออ้าวโอ้เพื่อนล้มต่อหน้าเลยหวัสดีเพื่อนมาช่วยฉันเลย
อ้าวมีคนไปช่วยนายแล้วเหรอ
มาให้หิวดิ
อ่าลาก่อนนะเจ้ากบฉันว่าจะคงไม่มีชีวิตอยู่ไปนานกว่านี้แล้วล่ะ
เพื่อนหยุด stop stop your mouth
โอ้หนู
โอ้โหเนี่ยฮิวเร็วจะหมดแล้วเร็วๆรีบให้ฮิวเอออย่าขยับดิขอฮิวก่อนโอ้โห เอา เอาขอฮิวก่อนมีฮิวเร็ว
ฮิวฮิวฉันดีกว่าถ้าเขาไม่ฮิวฮิวฉัน
มันเซอร์ซ่ากันละมังถังแตกจริงๆเลยโอ้อะไรวะเนี่ยคือเมื่อกี้ฮิวเร็วยังเหลืออยู่เลยมันก็ไม่ให้ฉันฮิวสักที ฮิวกันไปฮิวกันมา
ฉันด้วย ฉันตายแล้วบ๊ายบายทุกคน
ฉันไม่เห็นฉลามมันมาทางนี้
จะตายแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้ววิ่งแล้ว
อ้าวอ๋อมันโมลี่ใส่ฉันด้วยอ่ะโอ้
โมลี่คือการปิดชีพแล้วทุกคน เหมือนใช้ถ้าไม่ตายอ่ะไม่ต้องไปห้อยแขวน
เลยไง
ไล่ต่อไปคงเป็นฉันแล้วฉันว่าเนี่ย
ใช่ไล่ต่อไปเป็นนาย
ไม่นะ โอ้โอ้มันมาแล้ว โอ้มันตีระฆังตีระฆังตั้งเด วิ่งมาทางนี้ มันขึ้นมาไหมเอ้ไม่ต้องมาหลอกล่อล่อหลอกนะ โดดลงเลยเอ้ยเฮ้ย
หลอกล่อล่อหลอกไงเจ้ากบเออ
โอ้ยไม่นะ ดิ้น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 
ดิ้น
ต้องหลุดต้องหลุด
เข้า
หลุดหลุดดิโอ้โหตะขออยู่ด้านหน้า
นี่ไงหลุดไปอยู่ในตะขอโอ้โห เฮ้ยนายไม่รอดแล้วนะเจ้ากบฉันว่า
เออจะว่างั้นแหละ เออลาก่อนฉลามไว้เจอกันเออ
เออไม่ต้องไว้เจอกันหรอกมาเจอกันเลยดีกว่า <laughs> มาแล้วที่พำนับของอาซาลอฟ
รอบนี้ขอเจอคนดีๆหน่อยนะแบบเบรกเราได้อะไรประมาณนี้
เออเฮ้ยฉันเจอนายเจ้ากบ
ไหน
มามาที่เครื่องซ่อมทางด้านซ้ายของนายอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหเจอผีด้วยเฮ้ยไอ้นี่ผีผีตัวฟ้าผีตัวฟ้านุ่นวาร์ปได้
อ๋อ
โอ้ไม่ นี่ไงมันมาแล้วโอ้โห
หนีก่อนเจ้ากบนี่ฉันเอง
เฮ้ย มันเหมือนมันไล่ใคร
เฮ้ยเอ้ยจะถูกยก เฮ้ยได้ไงอ่ะได้ไง เฮ้ยฉันเข้าไปแอบตู้แต่ว่าฉันโดนดึงทันทีเลยไง
รอแป๊บนึงนะหลามรอซ่อมไฟเสร็จก่อน
ฉันรออยู่ เฮ้ยคือเหมือนเขาจะเป็นสายเฝ้าวะเนี่ย
ไม่
อ่า
เฮ้ยเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เขาเดินไป เนี่ยแล้วเขาก็เลี้ยวรอบเฉยเลยอะ
นี่เขาอยู่ตรงชั้นนี่
เฮ้ย เห็นไหม
โอ้ดู
เขาเฝ้าแบบโอ้โฮ
เขาโซน เขาโซนว่ะเขาโซนฆาตกรโซน
เขา <chuckles> เขาเดินแค่ เออ ห้า เมตรรอบตัวฉันเองเนี่ย
เออตีพลาด ไปดิ ยกไปดิ เออเจ็บนิดเจ็บหน่อยไม่เป็นไรฉันมี Borrowed Time ฉันมีบอลโอ้โห
ว้าว
ไป โอ้ซ้อมต่อไม่รอแล้วนะ
โอ้ หอยรอบสองฉันว่าฉันไปเร็วแน่ รอบนี้
ไม่
<laughs>
หลาม
เออ
โอ้ย หนีก่อน โอ้ยเฮ้ยเอ้ยหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยไม่นะเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยให้เพื่อนช่วย
เออขอบใจ
หนีไป
ฉันจะต้องหนีให้ได้
หนีไปเลยหนีไปเลยฉัน
ฉันต้องหนีให้รอด
ฉันขอโดนฉันขอโดนครั้งนี้ฉันเพิ่งรอบแรก
เฮ้ย มันไล่ฉันต่อ มันไม่
<laughs>
เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หนีไป หนีไป
ช่วยฉันด้วย อย่าทำร้ายกันเลย
หลามจะได้เล่นน้อยหรือเปล่ารอบนี้
เออ
เดี๋ยวฉันเดินไปช่วยเดี๋ยวฉันเดินไปช่วยฉลามกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมได้ไหม
เออ เออ ม ไม่รู้ ฉันว่ามันไกลมากเลยนะ
โอเคเดี๋ยวเดินไปช่วยหลามก่อนแป๊บนึง
อย่า
เฮ้ยหลามหลามนานอยู่นะหลามอยู่นานอยู่ นี่ไงนี่ไงโอเคเดินไปเดินไป
เอื้อ <chuckles> เจ
ขวางขวางขวาง
เจ เออ
ขวางฆาตกร
ชนอะไรฉัน <chuckles> เขา อะไร เขาเป็น เอฟ ซี ฉันหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
<laughs> เขาจะมาตามขอลายเซ็นเฮ้ยฉันขวางมันอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
นี่ฉันขวางมันฉันขวางมัน
เออ
ออกไปซะนางฟ้า นางฟ้านางฟ้านางฟ้านี่ไม่ได้แปลว่าคนใจดีแต่คือตัวสีฟ้าอ่า อะไร
เฮ้ย ฉันไม่เจอเนินเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยในหลามจะโดนแล้วนะหลามน่าจะโดนแล้วน่าจะโดนแล้ว
โอ้โฮ
ไม่ไอ้หูไอ้ฟ้าเอ้ยแกมันเฮ้ยมันอาจทำเพื่อนฉัน
ไปเสีย ไป ไปเสียเถอะ เออ
เร็ว
ลาก่อน ลาก่อนทุกคน
ไม่นะ
ฉันไม่เจอเนินเลย ด่านนี้ไม่มีเนินหรือยังไง เออ
ไปแล้ว โอ้โห
ไปอย่างรวดเร็ว โอ้
ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วฉันท้อ
เฮ้ย ใจเย็น ๆ นายต้องชนะเปลือกส่วนของฉัน
โอเคได้แล้วเพื่อนทำอะไรอยู่วะเนี่ยมันซ่อมไฟอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย ซ่อมอยู่ ตอนนี้เสร็จไป สาม เครื่องแล้ว
โว้เยี่ยมเลยเฮ้ย ใครเอามาทิ้งไม้แล้วนี่อ๋อ มันอยู่แถวนี้นี่หว่า เพื่อนช่วยฉันหน่อยเพื่อน โอ้ยอ่ะนี่อู้โดดข้ามไปหนึ่งสเต็ป วิ่งมาทางนี้ ลงมาทางนี้โอ้โหเรียบร้อย
โอ้โฮ
เออ
ไม่เป็นไรนะเจ้ากบ <chuckles>
เออ ดิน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 
เอือ
เออ
เออ เขาอยู่ไหนอะ เขาไม่ออกห่างจากนายเลยอะ
อืมสายโซนไงเดินโซนเอา เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะมีบ่อโลไทม์ด้วยเปล่าไปแล้ว
เฮ้ย
วิ่ง ทางนี้โอ้ยเพื่อนโดน
ระวังด้วยเจ้ากบเขาจะตามล่านาย <chuckles>
ฉันระวังอยู่ โอ้ยไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะเออ ทางนี้เหรอหลบโอเค ฮู้
เออหนีให้รอด
ฮู้ ขอเวลาหนี
เฮ้ย นายนายมีแทงหลังนะเจ้ากบนายอย่าลืม
เออใช่ใช่ยังไม่แทงหลังอยู่ โอ้โหเรียบร้อย เพื่อนซ้ำไปเลยนะเพื่อน
เฮ้ยเขาต้องอุ้มนายแน่ๆ
แทงหลังฉันต้องติดแทงหลังฉันต้องติด
เฮ้ย
เออไอ้ดีเอาดี
เอ อนี่นายแก้แค้น
มา
<chuckles>
อย่างน้อยขอแทงหลังก่อนตายก็ยังดีวะ
เฮ้ยเอาชีวิตรอด พยายามเข้า
อุ้ยอุ้ย มาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเขามองไม่เห็นนายไปชั่วขณะหนึ่งเมื่อกี้
หาไม่เจอดิ
เฮ้ย นี่มัน
อะไรล่ะทิ้งไม้ต่อหน้า
ภาพภาพลวงตา
โดดข้ามมาฝั่งนี้ไม่โดนหรอกเอ้ยมาดิ
โอ้ โฮ
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเขาเริ่มเร็วขึ้นแล้วเจ้ากบ <chuckles> เฮ้ยโอ้โฮ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ นี่ก่อน วิ่งมาทางนี้หนึ่งที
เฮ้ย
โอ้
โอ้โฮ
ยช่องแคบมาลากา
นี่มันโกรธแค้นนาย
อุ้ย เพื่อนซ่อมไฟเสร็จแน่นอนบอกเลย
เฮ้ยตอนโอ้โฮตอนนี้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ท
ซ่อมกันสีองคน
แค่เพื่อนรอดก็ดีใจแล้วโอ้โหพระเอกมาก
มีเขากำลังรอช่วยนายอยู่นายต้องทนเอาไว้นะเจ้ากบนายต้องรอดไปกับพวกเขาไปเล่าวีรกรรมความกล้าของฉัน
ได้ ได้ ตอนนี้นายไปเกิดใหม่ยังฉลาม
ยังยังฉันกำลังรอดูนายก่อนเผื่อนายไปเกิดใหม่ด้วยกัน <chuckles> ใช่
โอ๊ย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 กดพลาดโอ้ไม่นะ
อ๋อไม่นะนายอาจจะไม่รอดก็ได้นะเนี่ย
โอ้ ลาก่อนเพื่อนลาก่อน
เฮ้ยอดไว้รอดอยู่
ลาก่อนเพื่อน
ไม่
ไม
เพื่อนอุตส่าห์มา
่
อ๋อนายกดพลาดไปทีหนึ่งเหรอ
เออใช่โหไม่น่ากดพลาดเลย
เออนายนี่มันอ่อนด๋อยจริงๆเลย <chuckles>
ดูเพื่อนดิเพื่อนรอดหรือเปล่าโอ้โดนอุ้มอยู่คนหนึ่งโอ้มีคนหนึ่งรอด นี่คนนี้น่าจะรอดเขากำลังคิดอยู่ว่าจะไปช่วยดีไหม
งั้นเพื่อนเขาบอกว่าไปเลยไม่ต้องช่วยฉันเขาบอกอย่างงี้ไง
มายืนค้างอะไรตรงนี้วะเนี้ย
นั่นดิฉันออกก่อนแล้วกัน <chuckles> ฉันขี้เกียจดูแล้ว
โอเคทุกคน ไปไม่ต้องดูแล้ว เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ส่วนใครสนใจปลูกต้นไม้นี่สามารถปลูกได้เลยโดยการสมัครสมาชิกเลยครับผมขั้นต่ำสามสิบห้าบาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจออโต้ช็อปเลยสรุปคือไม่รอดสองรอบเลย
ใช่อ่อนแอ
ใครอยากดูพวกเราแก้มือก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะทุกคนไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่แล้วกัน
อืมไปแล้วบ๊ายบาย